ผมธนาสารวัตรใช่ไหมครับ
ครับผม
ขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนนะครับ
ได้ครับ
ด้านหน้าเลยนะครับเชิญเลยครับ
ครับผม นี่ผมได้รับมอบหมายจากท่านประหยัดท่านรองประหยัดพวงจำปานะครับให้มายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ครับ ยื่นฟ้องปปช.และก็คณะกรรมการปปช.นะครับกรณีของที่มีการออกคำสั่ง ให้ออกจากราชการนะครับเนื่องจากเหตุ ร่ำรวยผิดปกตินะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย เรามายื่นฟ้องเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนนะครับคำสั่งของปปช.เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2565 นะครับ โดย ข้อเท็จจริงนะครับที่ปรากฏในการไต่สวนเนี่ยไม่พบนะครับไม่พบว่าทางท่านรองประหยัดมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ที่มีการกล่าวหานะครับแล้วก็ในส่วนของทรัพย์สินที่มีการ ตรวจสอบว่ามีการร่ำรวยผิดปกติเนี่ยนะครับก็เป็นการถือครองของภรรยานะครับและก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนะครับมีสามารถนำ สืบที่มาได้นะครับพิสูจน์ที่มาที่ไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตำแหน่ง รองเลขาธิการปปช.เนี่ยไม่มีอำนาจนะครับที่จะเข้าไปเอื้อประโยชน์นะครับแล้วก็ในการมีมติเนี่ย ปรากฏว่า เสียง ที่มีมตินะครับ มีเสียงลงมติเท่ากันก็คือ4-4นะครับแต่กลับ ชี้มูล แล้วก็ลงโทษท่านรองประหยัดนะครับซึ่งตรงนี้มันมีการดำเนินการที่ไม่ชอบและไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการปปช.บางท่านเนี่ยนะครับ มีอคติ นะครับแล้วก็ เราต้องการความเป็นธรรมก็เลยมายื่นฟ้องคดีต่อศาลในวันนี้ครับผม มีการกล่าวหาหนึ่งก็คือฟ้องปปช.เป็นผู้ถูกฟ้องที่1นะครับแล้วก็คณะกรรมการปปช.ทั้งคณะเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2ครับผมใช่ครับ ลักษณะของ มีคณะกรรมการบางท่านนะครับ มีอคติแล้วก็มีการแสวงหาพยานหลักฐาน เพื่อใช้ประกอบที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งข้อเท็จจริงที่ปรากฏเนี่ยนะครับทางเราเนี่ย ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับสามารถยืนยันที่มาที่ไปของ รายละเอียดของทรัพย์สินที่มีการกล่าวหาได้ทั้งหมดนะครับ
ชี้แจงได้ทั้งหมดเลย
ได้ทั้งหมดเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อังกฤษ
ใช่ครับชี้แจงได้เพราะว่ามีที่มาที่ไปแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ชี้แจงได้ถึงที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยไม่
ของภรรยาได้
ไม่ได้มีอยู่ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนี้นะครับแจ้งได้ครับแล้วก็ท่านรองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นส่วนของภรรยาของท่านซึ่ง มีธุรกิจในรูปแบบของกงสีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมขอ ไม่ลงในดีเทลนะครับเดี๋ยวจะต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ในการยื่นฟ้องเนี่ยเราจะฟ้องเพิกถอนไปก่อนนะครับในการคุ้มครองเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า ถึงจุดตรงไหนที่เราจะมายื่นนะครับ
จากราชการ
ขอให้ศาลท่านมีคำสั่งเพิกถอนนะครับเพิกถอนคำสั่งของปปช.
เพื่อถอนคำสั่ง ปปช.
ครับที่ให้ออกจากราชการครับผม เดี๋ยวมิวแจกให้หน่อยก็ได้
ครับ
รายละเอียดนะครับ
รับฟ้องหรือเปล่าเมื่อไหร่แจ้งให้ทราบที
ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งครับผมท่านรองประหยัด วันนี้เนี่ยที่มีการมอบหมายให้ผมมาดำเนินคดีเนี่ยนะครับ ก็เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวท่าน ในฐานะที่เป็นข้าราชการนะครับและต้องถูกกลั่นแกล้งนะครับและก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม ท่านจึงมาใช้สิทธิ์ของท่าน ในการที่จะดำเนินคดีเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม และก็ต้องการสร้าง เขาเรียกบรรทัดฐาน ที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งของปปช.นะครับเพราะว่าปปช.เป็นหน่วยงาน หลัก ที่จะต้องกลั่นกรองนะครับในเรื่องตรงนี้นะครับก่อนจะมามีคำสั่งใดๆนะครับแต่ว่าที่เราตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่า มีการดำเนินการที่ไม่เป็นธรรมกับท่านท่านก็เลยต้องมาใช้สิทธิ์มอบหมายผมมาใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
เดินเข้าเลยครับเดินเข้าเลย